สวัสดี สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวบ้านนาออนทัวร์เนาะทุกคนเนาะ คลิปนี้ก็สิมาเดินตลาดเด้อทุกคนเนาะ ตลาดแถวใกล้ๆเดอะมอลล์ท่าพระเนาะ แถวๆตลาดภูเนาะทุกคน นี่เป็นสะพานยกระดับตลาดเฟิร์สวันเนาะทุกคนเนาะ ตลาดเฟิร์สวัน แต่ก็สิบ่ได้ถ่ายรูปอันนั้นเนาะ โอเค นี่เป็นบรรยากาศของด้านหลังของตลาดเนาะ คลิปนี้ก็สิมาลองเดินตลาดเนาะทุกคนเนาะ โอเค เดี๋ยวขอกลับในกล้องหนึ่ง คุยไปนำเนาะทุกคนเนาะ โอเคเนาะ นี่ก็คือเป็นบรรยากาศของตลาดเฟิร์สวันเนาะทุกคนเนาะ นี่เนาะ ก็คือว่าสิเดินข้างใน ตัวนี้สิเป็นสะพานยกระดับที่ว่าใต้ตลาดภูเนาะทุกคนเนาะ ยกระดับตลาดภู เลี้ยวซ้ายก็ไปวัดปากน้ำ วัดขุนจันทร์เนาะทุกคนเนาะ ถ้าเลี้ยวขวาก็เข้าตลาดกลางเนาะทุกคนเนาะ โอเค ส่วนมาทางนี้ก็สิไปเดอะมอลล์ท่าพระเนาะทุกคน อันนั้นเป็นตึกสูงๆ แล้วก็มีรถไฟฟ้า BTS ตลาดภูเนาะทุกคนเนาะ โอเค ก็นี่คือเป็นบรรยากาศของตลาด โอเค บ่าวบ้านนาก็สิลองถ่ายข้างในเข้าไปเนาะ ถ้ามีเพลงหยังก็สิปิดคลิปเนาะทุกคนเนาะ โอเค ขอเดินไปมุมนี้ก่อน โอ้โห เนาะทุกคนเนาะ ตัวนี้เขาก็จะทำเป็นล็อกๆ ล็อกๆ ก็มีชิงช้าสวรรค์เนาะทุกคนเนาะ โอเค ก็เดี๋ยวสิลองเดินช้าๆ แต่ก็สิบ่ได้ใส่ไม้กันสั่นเด้อทุกคนเด้อ เพราะว่าเกรงใจเขาเจ้าเวลาใส่ไม้กันสั่น ตัวนี้ก็สิมีที่นั่งเนาะทุกคนเนาะ โอ้ มีที่นั่งสบายๆ นั่งกินชิวๆ เดี๋ยวเริ่มแรกก็ลองเดินไปก่อนเนาะทุกคนเนาะ โอ้ โซนนี้ก็สิเป็นโซนนั่งกินเนาะทุกคน แล้วก็สิมีจอหนังกลางแปลงให้ดูเนาะทุกคนเนาะ โอเค เดี๋ยวเริ่มแรกต้องไปหาแลกตังค์ก่อน โอ้ นี่ฝนตกเนาะ เอ้ย ทุกคนเด้อ เดี๋ยวขอถ่ายไปก่อน โอ้ อันนี้เวลาเฮานัดกันมาหามันก็สิง่ายเนาะทุกคนเนาะ ก็คือตัว F13 นะทุกคน ตอนนี้อยู่ช่อง F13 เนาะ ก็คือว่าเวลาเฮามาหากันนะ มันก็สิง่ายเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้ก็ S11 F12 F13 แล้วก็จะมี F14 เนาะมันก็ง่ายนะทุกคนนะ ตลาดนี่ที่ว่าเวลาเขาเจ้าจัดตลาดมันสิง่าย โอ้ หม้อกระทะใหญ่นะ หม้อละ อ๋อ นี่ได้หม้อใหญ่เลยบ่เนี่ย
แม่นครับ
โอ้ ราคาตามนี้เนาะ
แม่นครับ
โอ้ คักๆๆ โอเค เดี๋ยวรอก่อน โอ้ มีปาโป่ง มี น่าจะมีตลอดเนาะทุกคนเนาะ จะมีว่าหนึ่งดอก 20 บาท โอ้ นี่ทุกคน ตอนนี้มันก็จะมีโรงเหล้าโรงเบียร์ด้านในเด้อ เพิ่นเฮ็ดไปนี่ โอ้ สวยงามทีเดียวนะทุกคนเนาะ มันเป็นคล้ายๆ กึ่งผับกึ่งร้านอาหารเนาะทุกคนเนาะ โอเค สวยๆ สวยๆ เฮ้ย มันมีผู้ใหญ่เล่นได้เนี่ย โอ้ มันสุดยอดเลยนะ เด็กอายุ 12 เล่นได้เสย โอ้โห มีเด็กเล็ก เด็กใหญ่ เด็กโต ก็มีร้านเหล้านะทุกคน โอ้ เดี๋ยวนะทุกคน เดี๋ยวเลาะเบิ่งร้านกับข้าวกับน้ำก่อน นี่เนาะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นด้านหลังตลาดเนาะ ก็คือว่าสิมีรถมอเตอร์ไซค์จอดเลยเนาะทุกคนเนาะ ก็คือว่าจอดแบบน่าจะเก็บตังค์เนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้มีที่จอดมอเตอร์ไซค์เนาะทุกคนเนาะ โอเค ด้านหลังของตลาด ถือว่าจัดสรรตลาดอย่างงามอย่างสวยงามเด้อทุกคนเด้อ ด้านหลังก็เป็นคอนโด โอเค เดี๋ยวลองถ่ายไปหน่อย สวัสดี สบายดีทุกคนเนาะ ตอนนี้ที่ว่าเดินงานในตลาดก็สิได้กลับมาแล้วทุกคนเนาะ มาขึ้นตรงสะพานลอย คือว่าทางกลับบ้านเนาะทุกคนเนาะ ตัวนี้ก็เป็นอุโมงค์ท่าพระทุกคนเนาะ แยกท่าพระ บ่แม่นแยกท่าพระเนาะ แต่เขาเอิ้นน่ะ แยกอุโมงค์ตลาดภูประมาณนี้เด้อทุกคนเด้อ นี่ตรงหน้าก็เป็นรถไฟฟ้า BTS ตลาดภูเด้อทุกคน แล้วก็มีเดอะมอลล์ท่าพระเด้อทุกคนเด้อ ตัวนั้น ไฟแดง แยกไฟแดงเดอะมอลล์ท่าพระเนาะ วันนี้บ่าวบ้านนาก็มาเดินในตลาดเนาะ ตลาด โอเคเนาะทุกคน สำหรับที่ว่าอยากมาเที่ยวงานแถวนี้ก็มาได้เนาะ เดี๋ยวจะขึ้นแบบป้ายรถเมล์ให้เนาะ สาย 68 101 147 163 195 205 แล้วก็ 57 เด้อทุกคนเด้อ พี่น้องท่านใดที่ว่าอยากมาเที่ยวแถวนี้ก็มาได้เนาะ ตัวนี้ก็เป็นสะพานยกระดับเนาะ ข้ามคลองน้ำ บ่ว่าเลี้ยวซ้ายก็ไปวัดขุนจันทน์กับวัดปากน้ำเนาะทุกคนเนาะ วัดปากน้ำพระใหญ่เด้อทุกคนเด้อ ตอนนี้ก็บ่าวบ้านนามาตลาดเนาะ ก็คือว่าจะมาดูอุโมงค์เนาะทุกคนเนาะ ตัวนี้ก็สิเป็นอุโมงค์ทางรถขอนเข้ามาเนาะ แถวนี้ก็คือว่าตลาดคนน้อยเนาะ คนน้อย มันจะว่ารถขึ้นมาแล้วมันเข้างานบ่ได้เด้อทุกคนเด้อ นี่ ขึ้นมาจากอุโมงค์ก็คือว่าขึ้นสะพานเลย โอเคเนาะ สำหรับคลิปนี้จะได้มาก็มาตัดผมใหม่ <laughs> ตัดผมใหม่ลองใหม่เนาะทุกคนเนาะ เอาแบบย้อนยุคหลักไส้ โอเค เอาแบบสไตล์ใหม่เนาะทุกคนเนาะ สวัสดี สบายดีทุกคน นี่ก็เป็นบรรยากาศของตลาดเฟิร์สวัน เฟิร์สวันประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย